ดีครับไลลาไรวินอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่
ภูมิเตภูทับเบิกนั่นเอง
ใช่หนาวมากทุกคนดูสิ
ตอนนี้ยังไม่4 โมงเย็นเลยนะครับบ่าย 3อยู่แต่ว่าเย็นเจี๊ยบเลยว้าว
ทุกคนดูสิ
เดี๋ยวให้ดูวิวนะนี่ที่นอนไลลานะครับนี่ที่นอนไลลาจะเป็นโดมแบบนี้นะครับ
นี่ตูมากนกอตูมาก
นี่เลย สูงมากเลยนะดูนี่
เอาดูว่าตามที่
อยู่โดมสเตย์โค้งหมายเลข3นะครับผม
ดูไปจ่าด้วยสิ
โค้งเลข 3 ไม่ใช่โค้งไม่ใช่โค้ง3นะครับโค้งเลข3ตรงนี้
ลงไปเอาแล้วโลอา
นะครับ ว้าว
ลูกอ่อนลูกอ่อน
ทุกคนดูโอ้ยไรวินว่าอะไรครับไรวินว่าอะไร
อ่อน ไปลงไปเอาแล้วกัน
ไรวินว่าอะไร ลงไปข้างล่างกัน นี่เลข3มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ว้าว
ฮัลโหล
เห็นโค้งเลข3ไหมครับนี่เขาเรียกโค้งเลข3นะ ว้าว อากาศเย็นมากเลยตอนนี้เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาดูทะเลหมอกกันนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะไปกินหมูกระทะกันแล้ว
บินไม่ลง
ถึงตอนกลางคืน คุณแม่ตอนกลางคืนเนี่ยจะนั่งกินหมูกระทะได้ไหมเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวเราต้องรีบกินตอนนี้แล้ว มีหมูกระทะใครพกมากินด้วยก็ได้นะห่อมาก็ได้นะ นี่ ไปดูโดมเลลาดิ โดมเลลาโดมเลลา เลลาจะนอนในนี้ ไปดูสิ ไหนเปิดยังไงครับ เปิด เปิดออกมาเดี๋ยวเอาเข้าไปก่อนเดี๋ยวพ่อตาม ไหนเลลาเลวินเข้าไปยัง เลลาวินเข้าไปยังไอ้นนเห็นแวบๆอยู่ข้างในนั่นนะ โอ้ยตูดกระดกอะไรตรงนั้น ไปเราเข้าไปอะไรครับอะไรครับ อันนี้คือห้องนอนเลวินแล้วครับ
ดู
ว้าว
สวยมากเลย
นี่อยู่ในโดมนะครับอยู่ในโดม
ดูนี่มาลูกอ่อนสวยอะไรกีฬาสวย
ว้าว สวยที่นอนสวย ในนี้เขาให้ใช้แต่อุปกรณ์ที่แบบกินไฟไม่เยอะนะเพราะว่าเขาใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
ลูกอ่อน
แล้วก็มาแปลงเป็นไฟ
มีขนมด้วย
220ไปมีขนมด้วย เลวินจะนอนข้างล่างหรือยังไงเนี่ยเอาผ้าห่ม
เราอะไร
นี่ดูผ้าห่มเลวินนี่พกมาเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
โอ้ได้
ว้าวเป็นไงพี่ล่ะ นี่โน่นคุณแม่เนอะกำลังชมวิวอยู่ข้างนอกคนนะ
จะดูตรงวิว
โอ้โห ดูดิ
จะดู
เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
อีไหนอีกอยู่ว่าไง
ว้าว
ไหนอีกอยู่ว่าไง
เฮ้ยหนาวมาก เฮ้ย
หนาวมาก
หนาวหนาวหนาวเดี๋ยว เลลาเลวินไปขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกัน นี่เลยดูดิพี่เกมมาด้วยวันเนี้ยเกม
ลูกอ่อน
โอ้โห เห็นไหมเลวินจะฟังตกนะอ้าวดูคุณแม่จะถ่ายรูปให้
นี่
เซลฟี่เซลฟี่บอกวินบอกเซลฟี่
เซลฟี่
เฮ้ยเย็นมากเลย เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับอันนี้ลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ว้าวเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะมีห้องพักเองนะครับเป็น3ชั้นโน่นของพี่เกมอยู่โน่นเลยพี่เกมมา พี่เกมไปไหนเลลา เนี่ยนี่อันนี้ใช่ของตาไหมเนี่ย ว้าวโน่นของเลลาอยู่ข้างบนนะครับเลลาอยู่ข้างบนโน่น อยู่สูงสุดเลยฮะเสียงใคร โอ้โหเลลาบอก
ตัวเล็กมากเลย
เพื่อนๆนี่ตอนนี้รู้สึกเย็นมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไรวินไรวิน ไรวินไปไหน ไปไหนโอเคเดี๋ยวพ่อตามไป ฮะไปไหนกันมาเด็กๆโอ้โห พี่เกมนอนห้องไหนพี่เกมอะ
พี่เกด
เกมนอนอยู่โดมนี้ว้าว นี่ตรงนี้ลานจอดรถเรานะเนี่ย ฮ่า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  ป้า ไป ไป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 ดูข้างบนเลยดูข้างบนมีที่นั่งกินข้าวด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย ฮะ <laughs> นี่เลย
ทุกคน
ตรงนี้
อยู่นั่นสิ
ดูวิวดูวิวตรงนี้ นี่ดูวิวตรงนี้เป็นไงเป็นไงวินแก้วเก่งไหม โอ้โหตรงนี้อย่างเย็นนะวินขึ้นได้เหรอไม่ตกเหรอครับลูก เออขึ้นได้เปล่า เออ
โอ้ย
ดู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 
เอาไป
เดี๋ยวให้ดูวิวให้ดูวิว
ไปมา
ให้ดูวิว ว้าวสูงมากเลยนะตรงเนี้ย
เราก็ไปบ้าน
ดูดิ เดี๋ยวตอนเช้าพ่อว่ามันต้องมี ทะเลหมอกแน่
ได้
คอยดูดิดูดิตอนนี้ก็เห็นม่านหมอกแล้วนะม่านเมฆแล้วนะดูดิ
คน
โอ้แต่
ควันออกปากเลย
จริงเหรอไหนดูดิ
โอ้ยบอลบอลเอา
ไหน ว้าวตอนเช้าต้องมีควันออกปากเนี่ย
ทุกคน
อุกโอนว่าไงอุกโอนฟังไอ้อูเรียงอ่ะ
เราวันออกได้แล้วอีกอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกัน นี่ว้าว
ตัวตาทุกคน
ไปกินหมูกระทะกัน โอเคครับตอนนี้เลยวินได้เตาหมูกระทะมาแล้วไปเราไปดูกันที่โต๊ะหมูกระทะเรา เอาเลย ไปเกมตามไป เฮ้ยเราไปดูเสบียงขนมาได้นะแต่เราต้องสั่งหมูกระทะเขาชุดหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่ง500 บาทใช่ไหมคุณแม่ โอ้นี่เสบียงพี่เลลาเตรียมมาหมดแล้วนี่ดูดิห้ามใช้เตา ไฟฟ้านะ ให้ใช้นี่เลยวินมีเตาแก๊สพกเตาแก๊สปิกนิกมาครับ ว้าวแล้วก็แม่มีหมักหมูมาเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมแม่
ได้เออ
ว้าว
มา ม่า
มีหมักหมูมาเพิ่มเติม
ทุกคน
นี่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 ดูนี่เตาอยู่เราอยู่นี่นี่อันนี้เป็นชาบูด้วยสดร้อนๆเลย นี่
ชาบูชาบูแก้หนาว
เสบียงเสบียงเสบียง เสบียงมีพร้อม ถ้วยจานเฮ้ย เย็นจริงๆว้าวยังไม่ค่ำมืดเลยนะแดดออกแล้ว ฮะ ยังไม่ค่ำมืดเลยเราต้องกินก่อนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวค่ำมาน่าจะนั่งไม่ได้เลยเด็กๆอะเดี๋ยว จะเย็นไปกว่านี้ต้องเข้าห้องใครห้องมันซะแล้ว โอ้โหเสียงรถแต่ละคัน ยังไงเกม ไป เอาน้ำ เกมไปเอาน้ำกัน เฮ้ยไลลากลายเป็นชาวเขาไปซะแล้วเฮ้ยชาวเขาอะไรฟันเหรอฮะไรวินก็เป็นชาวมงไปแล้วเฮ้ย ใช่เหรอ
พันคอไว้ลูก
พันไว้พันไว้มันเย็น เฮ้ยเย็นเจี๊ยบ โอ้โหตอนนี้เตาปิกนิกไลลาไรวินดิโอ้โห
ชาบูไม่มีผักเลย
ผักไม่เน้นครับไม่เน้นใช่ไหมแม่
แม่ไม่เน้นผัก
ไม่เน้นผักเพราะว่าอันนี้ อากาศหนาวๆเราต้องการไขมันค่อนข้างเยอะ <laughs> โอ้ดูสิ นี่วาซาบิกินกับปูอัดนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเอาไปเอาลวกเส้นมาม่าไปให้เด็กก่อน ไลลาไรวินนนอยู่ในโดมนนออกมาไม่ได้เลยเย็นจัดนนอยู่ข้างในนน เฮ้ย เย็นหนาว เหลือเตาปิ้งย่างอีกใช่ไหมแม่
ใช่
เตาปิ้งย่างอันนี้เราพกมาเองนะอันเนี้ยนี่เราพกมาเองแต่
หมูกระทะไปแล้ว
เตาปิ้งย่างเราสั่งไปแล้วแต่เขายังไม่เอามาส่งนะแม่นะ เอ้ยแล้วจะจิบอะไรเย็นๆได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
ได้ไม่ได้ก็ต้องได้แล้ว
เก็บมากี่ขวด
ลังหนึ่งจะพอไหมเนี่ยวันเนี้ยอากาศแบบเนี้ย
สู้หรือเปล่า
โอเคโอเค
พ่อสู้ไหม
โอเคเดี๋ยวให้เด็กกินข้าวก่อน ไม่ออกมาแล้วนนอยู่ข้างในนน
ไม่ออกมาแล้ว
ออกมาไม่ได้แล้วอากาศเย็นเดี๋ยวป่วยเอานะครับ นี่เลยหมูกระทะมาพอดีเลย
ตั้งข้างบนแล้วข้างล่างอ่ะ
เอาตรงนี้ได้ไหม
เอา
ตรงนี้ดีกว่า
สะดวกครับ
เนี่ย หมูกระทะเรามาแล้ว เย็นเย็น นั่งผิงไฟไปด้วยเลยเนี่ย
แล้วขาดเหลืออะไรก็สั่งเรียกได้ครับ
กระทะ อยู่ไหนกระ
ฮะ
ทะได้ยัง เอาแต่เตามาจะปิ้งยังไงล่ะครับ <laughs> รอเตาลืมเตา มาแล้ว มาแล้วหมูกระทะเรามาแล้วนี่เลย
นี่นะ
ผิงไฟไปด้วยนี่ว้าวแพ็คมาอย่างดีครับนี่ผักเรามาแล้วแม่
ผักมาแล้ว
ผักมาแล้วตอนแรกบอกไม่มีผักไม่ใช่นะครับรออยู่ <laughs> นี่มาแล้วโอ้โห บุฟเฟ่นี่ไม่หนาวแล้วแม่ดูดิ ไม่หนาวแล้ว
นี่หนึ่งชุด500 บาท
นี่ชุด500นะครับชุดผักชุดหมูกระทะนะส่วนปิกนิกนี่เราเตรียมมาเองนะไอ้พวกที่เป็นเตาไฟฟ้าอย่างนี้ไม่ได้นะแม่นะเพราะว่าอยู่ที่นี่เขาใช้โซลาร์เซลล์ ใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็มันจะใช้แบบแค่ชาร์จไฟใช้แสงสว่างนิดหน่อยเนาะ อ้าวเตาเราเอาแล้วเตาอยู่ไหนอะแม่ ได้แต่เตา
กระทะ
แล้วกระทะไปไหนกระทะไม่มาอีก
กระทะหาย
ไปตามกระทะก่อน มาแล้วครับควันขโมงมาแล้ว วาซาบิ ปวดนี่มาแล้วครับหมูกระทะเตามาแล้วน้ำซุปมาแล้วเรียบร้อยโอ้ยเอาเลย อะไรแม่ โอ้โหจี๊ดจ๊าด ไม่ได้หนาวนะวาซาบิขึ้น
วาซาบิ
เวลาอะไรวินสดใหญ่เลยนั่น ตาก็อยู่ข้างในโน่น ตอนนี้หมูกระทะไลลาไรวินได้ที่มากเลยครับ หลายชุดแล้วนี่ทั้งหม้อต้มชาบูด้วยนะครับนี่แต่อยู่ข้างในกันหมดนะครับ ออกมาไม่ได้เลยนุ่น โอ้โห ตายายแม่อะไรอยู่ข้างบน อยู่ข้างในกันหมดเลย เหลือแต่พ่อคนเดียวอยู่ข้างนอกเนี่ย นั่งปิ้งหมูให้เด็กๆกินครับ เด็กๆอยู่ข้างนอกไม่ได้หนาว โอ้ยดูดิหมอกเริ่มมาแล้ว หมอกเริ่มมาแล้ว ว้าว
โอเคห้องนะ
แนะนำเลยนะครับ ใครจะมาเนี่ย วิวดีมากเลยครับ โค้งเลข3คุณแม่จะไปนอนนะเดี๋ยวจะไปห้อง
คนเก่งอะไรวิน
ว้า <laughs> ไปเอากางเกงให้เลวิน เลวินยังอุ่นไม่พอนะครับ โอ้โห ตรงนี้มีทุ่งดอกไม้ด้วยเห็นไหมเนี่ย สวยนะ ที่พักเลือกเลยนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าขึ้นไปสูงกว่านี้ก็มีนะนนตรงโดมข้างบนนั้นก็มี ตรงผาหัวสิง ตรงนี้ก็ใกล้จุดถึงจุดชมวิวแล้ว พรุ่งนี้เลลาเลวินจะมาถ่ายทะเลหมอกให้ดูแต่เช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเรามาดูทะเลหมอกกัน เลลาเลวินขอกินหมูกระทะก่อน แล้วก็รีบอาบน้ำเข้าเต็นท์ไปแล้ว เข้าโดมไปแล้วดูสิ เนี่ยโดมเลลาเลวินอยู่เนี่ยเห็นไหมนู่นของเลลานู่นอยู่ข้างบนนู่นคุณแม่กำลังเดินขึ้นไปนู่น ว้าว พรุ่งนี้เจอกันตอนที่มีทะเลหมอกนะ ว้าว ขอตัวกินหมูกระทะก่อนนะครับ โอ้ยยังไม่1 ทุ่มเลยครับ เริ่มมืดแล้วด้วยสิโอ้ไฟ เต็มไปหมดเลยข้างล่าง ข้างล่างเขานะครับ โอ้ย ตอนนี้แค่16 องศาเอง ชิวๆ ไรเวลาไรวิน เรียบร้อยครับนุ่น ไม่ออกมาแล้ว อยู่ข้างในนุ่น <laughs> โบกมืออยู่ในเวลานุ่นไรวินหลับแล้วไรวินอยู่ข้างบนครับ โดมไรวินยิ่งจะหนาวนะไรวินอยู่ชั้นบนสุดเลย บรรยากาศยามค่ำคืน โอ้ยเสียงไม่มาแล้ว เจอกันตอนดูทะเลหมอกพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นครับ อยู่ที่โดมสเตย์โค้งเลข3นะครับ ข้างล่างเขาจะมีเต็นท์บังหมอกน้ำค้างให้ด้วยนะเนี่ย แต่ของเราอยู่ข้างบนลมมันพัดแรงเขาไม่ให้ นี่ โอ้โห เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ้านเลลาเลวินจะตื่นมาไหวหรือเปล่าพรุ่งนี้ดูแล้วน่าจะสักประมาณ9 องศา รอดูกัน นะครับตอนนี้เช้าแล้วนะครับ <coughs> ไลลาเลวินยังไม่ตื่นเลยอากาศเย็นมากเลยครับตอนนี้11 องศาครับผมตอนนี้ ว้าว ตอนเช้าบรรยากาศ ลมดูลมนะครับเนี่ยดูยอดไม้นะครับ อ๋อไลวินยังอยู่ข้างบนอยู่เลยนนดูยอดไม้นะครับ ลมแรงมากเลย ว้าว เย็นเจี๊ยบเลยตอนแรกว่าจะมาดูเมฆหมอกนะครับไม่มีครับวันนี้ ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงเลลาเลวินตื่นมาเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับผม ยิ่งตื่นแล้วแหละแต่ว่ามันออกมาไม่ได้ครับมันเย็นลมแรงมากเลย เดี๋ยวรอเลลาเลวินตื่นอีกทีนึงเนาะ โอ้พี่ลากับไรวินตื่นมาแล้วครับตอนเช้าว้าวเป็นไงไรวินหนาวไหม หนาวมากเลย ครับโอ้ดมตะแววอยู่นู่นตะแววกลับบ้านไปแล้วตดสู้ความหนาวไม่ไหว เหลือแต่เรานี่แหละตอนเนี้ยโอ้โหไรวินพกผ้าห่มมาสีผืนเลยผ้านวมว้าวทุกคนดูนะเนี่ยบรรยากาศดูนะ ว้าวขนาดพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะเนี่ย9 องศาชิวๆเลยล่ะ นี่โดมพี่ลานอนโดมนี้น้ำคืนนะโอ้โหถ้าศูนย์ก็เป็นน้ำแข็งอะพี่ละโอ้นี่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  ว้าวไรวินไรวิน ไรวินครับ ไรวินครับ ไรวินบอกไม่ไหวแล้วทุกคนเย็นจัดเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Wynn & Laa ถ้าใครยังไม่กดดูเฉยๆอย่าดูกดด้วย ฝากกดติดตามช่อง Wynn & Laa ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าไรวินไลลาจะไปที่ไหนคลิปนี้ยังไม่เท่านี้ก่อนเย็นบ๊ายบาย ถึงกับเป็นลมไปเลยเหรอพี่นะเข้าบ้าน